ช้าก่อน <laughs> ตอนมิกะตกอยู่ใน <laughs> ตอนมิกะตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากแบบ <laughs> ตอนมิกะตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากแบบนี้น่ะ ฉันก็ต้องรีบมาช่วยแหงอยู่แล้วสิ มิกะน่ะ เป็นเด็กที่มีปัญหา มิกะน่ะ เป็นเด็กที่มีปัญหาก็จริง แต่ทว่าถึงแม้จะเป็นเด็กที่ไม่ค่อยดี คอยสร้างแต่ปัญหาเต็มไปหมด แต่ก็ไม่มีอาจารย์คนไหนกล้าหันหลังให้กับเด็ก แต่ก็ไม่มีอาจารย์คนไหนกล้าหันหลังให้กับเด็กนักเรียนของตัวเอง ที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายแบบนี้ ได้หรอกนะ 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 หยิบบัตรของผู้ใหญ่ขึ้นมา หยิบบัตรของผู้ใหญ่ขึ้นมา ดอ